สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐนะครับ นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่าคนใหม่ที่เพิ่งมา ได้รับการเลือกตั้งนะครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับ พี่ก็อยากจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับว่า โดยพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยพี่น่าจะเป็นหนึ่งในนักศึกษาศิษย์เก่าของสถาบันของเรานะครับ ที่ยาวนานที่สุดคนหนึ่งนะครับ เรียนตั้งแต่ปวช ปวส และปริญญาตรีนะครับ ก็ปวชสามปี ปวสก็บัญชีนะครับ แล้วก็ตอนปริญญาตรีก็เรียนบัญชีเช่นกันนะครับ อยู่รุ่นสอง เป็นบัญชีต้นทุนนะครับ ก็ต้องบอกว่าการที่มีโอกาสได้เรียนในสถาบันของเราเนี่ยนะครับ ก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ในการต่อยอดในการสร้างความรู้องค์ความรู้ต่างๆนะครับ พอหลังจากที่เรียนที่พาณิชย์พระนครที่สถาบันสมัยก่อนนี่เรียกว่าเป็นพาณิชย์พระนครเนี่ยนะครับ เรียนจบแล้วเนี่ยก็ไปทำงานอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อเมืองนอกนะครับ ก็ไปเรียนต่อ เอ็ม บี เอ การเงินนะครับ ก็ต้องบอกด้วยความจริงใจว่าตอนที่เรียนต่อปริญญาโทเนี่ยก็ค่อนข้างไม่ยากตอนไปเรียนเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าพื้นฐานที่เรียนที่พาณิชย์พระนครในยุคนั้นเนี่ยเจ็ดปีเนี่ยทางในเรื่องทางด้านการเงินต่างๆ เรื่องบัญชีและการเงินนะครับ บัญชีจะเป็นพื้นฐานที่ดีมากในการไปเรียนเรื่องการเงินเรื่องการจัดการทุกอย่างในอนาคต เพราะทุกอย่างเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยเราต้อง read information ให้ได้นะครับ บัญชีก็จะเป็นการช่วย ทำให้การอ่านข้อมูลต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราไปทำเราไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามแต่นะครับทำธุรกิจเนี่ยนะครับ เมื่อกลับมาเนี่ยเราต้องเข้าใจฐานข้อมูลพวกนี้นะครับ ด้วยองค์ความรู้ที่เป็นพื้นฐานที่ต้องบอกว่าค่อนข้างแน่นกว่าคนที่จบจริงๆ กว่าคนที่จบมหาลัยอื่นด้วยซ้ำนะครับ ด้วย Foundation เจ็ด ปีนะครับทำให้เป็นจุดที่ได้เปรียบพอสมควรนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่ ที่พี่เรียนเนี่ยต้องบอกว่าทำกิจกรรมค่อนข้างเยอะมากนะครับ ตอนเรียนก็เป็นทั้งประธานนักเรียนนะครับ เป็นประธานกีฬาสี ประธานติวเตอร์อย่างเงี้ยนะครับ เราทำหลายอย่างมาก ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ การที่เราได้ทำกิจกรรมควบคู่กับการเรียน ก็เป็นการสร้างพื้นฐานที่ balance ให้ มีหลักความคิดที่ดี มีหลักในการทำงานที่ดีนะครับ การทำงานเป็นทีม การทำการเข้าอกเข้าใจกันในการทำงานนะครับ ด้วยประสบการณ์ทั้งหมดนะครับ ด้วยงานที่ได้เรียนมานะครับ ที่ที่ได้เรียนมาที่ได้ทำงานมาเนี่ยนะครับ ก็ ทำให้วันนี้นะครับ ก็ ก็อาจจะเรียกว่าได้ประสบความสำเร็จนะครับที่ดีนะครับ ได้มาเป็น ซี อี โอ นะครับ บริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งของประเทศไทยของเรานะครับ ก็ขออนุญาตแนะนำบริษัทนิดหน่อยนะครับ พี่ก็เป็น ซี อี โอ นะครับของบริษัท ที่ชื่อในจดทะเบียนตลาดหลักทรัพย์ว่า ซี พี เอฟ นะครับหรือรู้จักกันในแบรนด์ ซี พี นะครับ ก็บริษัทนี้ปัจจุบันก็มียอดขายอยู่ประมาณสัก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะครับแล้วเราก็มีทำธุรกิจอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับมีอยู่ สิบเจ็ด ประเทศที่เรามีการลงทุนโดยตรงมี direct investment ที่เหลืออีกประมาณสัก สามสิบ ประเทศเนี่ยนะครับเราก็ export จากเมืองไทยออกไป นะครับทีนี้การที่จะมาบรรลุถึงตำแหน่งงานนี้ได้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะหรือพี่อยากจะฝากคำแนะนำเอาไว้นะครับสำหรับน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาสู่สถาบันของเรานะครับว่าพื้นฐานที่สำคัญที่สุดอย่างที่ได้ แนะนำไปช่วงต้นนิดหน่อยก็คือว่าต้อง balance ให้ได้สองเรื่องนะครับเรื่องการเรียนนะครับเราก็ต้องเรียนรู้ให้ลึกนะครับในสิ่งที่เราเรียนเพื่อเป็นเครื่องมือที่สำคัญ นะครับอุปกรณ์สำคัญที่สุดในการ ดำรงชีพของเราในการทำธุรกิจทำการค้าในอนาคต อีกอันนึงก็ทำกิจกรรม นะครับก็ต้องทำกิจกรรมเยอะ นะครับเยอะในระดับหนึ่งก็พอซึ่งอยู่กับความถนัดของแต่ละท่านนะครับท่านถนัดเรื่องไหนก็ทำเรื่องนั้นนะครับถนัดกิจกรรมในเรื่องที่เราชอบในเรื่องอะไรนะครับอะไรก็ได้นะครับที่ได้ทำเนี่ยมันก็จะเป็นการ balance ที่ดีมากทั้งสองเรื่องนะครับ อพอเราทำกิจกรรมเนี่ยมันเป็นการที่เราต้องรู้จักเรียนรู้การทำงานร่วมกันกับคนอื่นรู้จักการตัดสินใจเป็นทีมหรือในบางครั้งต้องตัดสินใจคนเดียวหรือการทำงานร่วมกันนะครับการตัดสินในชีวิตการทำงานจริงๆมันไม่มีอะไรมากไปกว่าสุดท้ายแล้วเรามีพื้นฐานที่ดีเรามีกระบวนการตัดสินใจที่ดีนะครับกระบวนการตัดสินใจที่ดีก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งมีพื้นฐานอะไรมาก่อนสองเคยตัดสินใจบ่อยๆไหม ตัดสินใจบ่อยๆมันก็จะตัดสินใจดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าทุกครั้งที่เราตัดสินใจแล้วเนี่ยเรามาวิเคราะห์เรามามองถึงผลที่เกิดขึ้นกระบวนการในการตัดสินใจอะไรก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับและคุณก็จะกล้าตัดสินใจเรื่องที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นความสำคัญของการที่เราได้ทำกิจกรรมเนี่ยครับมันต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างสักอย่างหนึ่งจะทำวันไหนทำเมื่อไรมี budget ไหมชวนใครมาทำ นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ดีที่อยากจะให้ทุกท่านน้องๆเนี่ย balance ตัวเองให้ได้นะครับ สำหรับคำแนะนำนะครับเพื่อจะวางแผนอนาคตให้อย่าง มีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องของการวางเป้าหมาย นะครับเราต้องคิดให้ได้ว่าเอ๊ะวันนี้เรามาเรียนเรามีเป้าหมายอะไร เป้าหมายอาจจะเป็นเป้าหมายอีกสองปีเป้าหมายอีกสี่ปีนะครับเราเรียนเราอยากจะทำอะไรบ้างบรรลุเป้าหมายอะไรนะครับ ในเชิงหลักการเนี่ยก็คือเขาบอกว่า have the end in mind ก็คือมีมีภาพสุดท้ายที่เราอยากจะบรรลุ นะครับแต่บางครั้งเนี่ย เนื่องจากเราประสบการณ์ไม่เยอะถ้าเราอยากจะมีเป้าหมาย end in mind ของเราเนี่ยไกลเกินไปเนี่ยเราจะนึกไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นถ้านึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับก็แนะนำว่าไม่ต้องนะครับเพียงแต่ว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตเราให้ชัดเจนว่า ช่วงในอีกช่วงสักช่วงหนึ่งอะฮะจะหนึ่งปีสองปีห้าปีก็แล้วแล้วแต่น้องๆแต่ละคนนะครับ แต่ว่าการที่มี the end in mind หรือมีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการดำเนินชีวิตในชีวิตที่เรียนเป็นนักศึกษานะครับหรือจะทำกิจกรรมเพิ่มหรือก็ตามแต่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับการที่มีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยนะครับ ชัดเจนในแต่ละปีที่เมื่อกี้ได้บอกนะครับไม่ต้องไกลมากแล้วแต่เนี่ยนะครับ จะทำให้เหมือนกับเราเดินทางเนี่ยไปสู่ทิศทางใดทิศทางหนึ่ง นะครับแต่พอเราไม่มีเป้าหมายในชีวิตเนี่ยนะครับที่เราอยากจะบรรลุความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เนี่ยนะครับเราก็อาจจะเดินสเปะสปะไปนะครับพอการเดินสเปะสปะโดยไม่มีเป้าหมายเนี่ย มันเหมือนว่าเราเดินเดินเดินทางไปเนี่ยสู่เส้นทางที่สภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นตัว ควบคุมเรา นะครับเพราะฉะนั้น recommendation ของการมีเป้าหมายก็คือเราจะได้ control นะครับ control destination destiny ของเราเองว่าเรา destination เราจะไปยังไง จะไปเส้นทางไหนจะไปทางซ้ายไปทางขวาไปสู่เป้าหมายอะไร นะครับอันนี้ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่านะครับในฐานะที่เป็นรุ่นพี่นะครับก็อยากจะฝากนะครับเรื่อง have the end in mind มีเป้าหมายที่ชัดเจนตั้งเข็มทิศให้ชัดจะไปเข็มทิศทางไหนนะครับ และจะบอกว่าต่อให้ตั้งไปแล้วทำไปแล้วนะครับแล้วเรารู้สึกว่าผ่านไปอีกสองปีมันไม่ใช่เราก็ปรับได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะปรับไม่ได้แต่ทุกครั้งที่ทำต้องมีการวางเป้าให้ดีนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากเป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับเป้าหมายเรื่องเรื่องนี้ก็เพราะว่าโดยส่วนตัวนะครับตอนที่เรียนเนี่ยนะครับ พี่เองก็มีเป้าหมายชัดว่าเรียนจบแล้วอยากจะทำอะไร นะครับ เ, เรียนจบเตรียมตัวไหมตอนนั้นก็พูดตามตรงว่าตอนนั้นก็เรียนว่าเตรียมตัวจะไปทำงานประเภทนี้เพื่อจะไปเรียนต่อปริญญาโทให้ได้ แล้วก็มีเป้าหมายว่าเรียนปริญญาโทจบจะเป็นทำอะไรนะครับ ก็ถือว่าอาจจะเป็นคนที่โชคดีนะครับว่าเราก็ทำได้คล้ายๆตามเป้าหมายของเรา แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนจบปริญญาโทอยากจะทำงานชนิดนึง แต่ยังไม่ได้ทำว่าวันแรกวันแรกก็ไปทำอื่นก่อน เป็น step ที่หนึ่ง step ที่สองก็วันสุดท้ายก็ไปถึงบรรลุเป้าหมายนั้นๆที่วางไว้นะครับก็เลยอยากจะแชร์ สิ่งที่คิดว่าเป็นประสบการณ์ที่สำคัญที่สุดคือการเซตเป้าหมายนะครับในการดำเนินชีวิตของเราเพื่อให้เราดำเนินงานเนี่ยดำเนินชีวิตของเราเนี่ยไม่เสียเวลานะครับในในแต่ละวันที่ผ่านไปนะครับก็การดำเนินในแต่ละวันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่า practice make perfect ก็คือการที่เราได้ดำเนินชีวิตแล้วได้ได้ปฏิบัติงานได้ทดลองทำเรื่องบางอย่างนะครับถึงพี่เน้นว่านอกจากเป้าหมายแล้วต้องปฏิบัติต้องทำงานจริง นักเรียนรู้จริงทำกิจกรรมแล้วต่างๆเราก็ต้องช่วยเหลือทีมจริงๆไม่ว่าในฐานะอะไรก็ได้ ในฐานะผู้นำของกิจกรรมนั้นในฐานะ member ของกิจกรรมนั้นก็ได้นะครับแต่การที่ได้เข้าไปปฏิบัติเนี่ยก็จะให้เราเกิดความเชี่ยวชาญนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่อยากจะให้น้องๆ balance ทั้งสองอย่างนะครับขอบคุณมากครับ
ผมนายสมศักดิ์หงษา นายกสมาคมศิษย์เก่า พณิชยการพระนคร ขอต้อนรับและขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจทุกท่าน ที่ได้เข้ามาศึกษาในรั้ววังสนแห่งนี้ สมาคมศิษย์เก่าพณิชยการพระนครตั้งอยู่ที่อาคารสองคณะบริหารธุรกิจ สมาคมศิษย์เก่า พณิชยการพระนคร จะมีส่วนร่วมกับนักศึกษา ในการให้การสนับสนุน การจัดกิจกรรมต่างๆของนักศึกษา โดยนักศึกษาจะต้องทำหนังสือขอมาผ่านทางท่านคณบดี สมาคมศิษย์เก่าพณิชยการพระนครจะมีการสนับสนุนมอบทุนการศึกษาน้องๆทุกปี ปีละหลายๆทุน จะมีทั้งทุนเรียนดี ทุนนักกีฬา ทุนขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นต้น โดยนักศึกษา ต้องทำเรื่องขอไปทางคณะ ซึ่งปีที่ผ่านมาสมาคมมอบไปเกือบหนึ่งร้อยทุน สมาคมศิษย์เก่าจะมีการจัดงานวันอภกรทุกปีในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ซึ่งเป็นวันที่ศิษย์เก่าจะมาพบปะสังสรรค์ รวมถึงการกลับมากราบเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร น้องๆก็จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมดังกล่าวด้วย ท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย บารมีของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ จงดลบันดาลประทานพรให้นักศึกษาทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข ประสบความสำเร็จในการศึกษาตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกท่านครับ